ำนวนมากนะครับ ด้วยรสชาติที่ถูกปาก และก็ราคาที่ถูกใจ ช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนไปได้มาก ซึ่งเจ้าของร้านก็ยืนยันนะครับว่าจะขายราคานี้ต่อไป ถึงแม้ว่าต้นทุนวัตถุดิบจะเพิ่มขึ้นบ้างก็ตาม ติดตามได้จากรายงานของคุณพิมยาดาพัทรีพีรากรครับ
ข้าวหมกไก่ โรตีมัตตบะ และข้าวเหนียวมะม่วงของร้านอาหารฮาลาลฟู้ดย่านดอนเมือง ในโครงการหนูนิดพาชิม ได้รับความนิยมจากลูกค้าประจำและขาจรจำนวนมาก ด้วยราคาที่ถูกเพียง ยี่สิบ บาททุกเมนู และรสชาติอร่อยทำให้เป็นที่ติดใจของลูกค้ามาตลอด ซึ่งผู้ใช้บริการต่างยอมรับในรสชาติอาหารและความหลากหลายของรายการอาหารที่มีให้เลือก โดยที่ปริมาณและคุณภาพไม่ได้แตกต่างจากร้านอาหารแห่งอื่นที่มีราคาขายสูงกว่าเท่าตัว จึงทำให้มีลูกค้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
อร่อยสมราคาดีครับ อย่างไก่ถ้ามา ยี่สิบ บาทนี่เขาก็ให้มาเป็นน่องเลยเงี้ยครับ ข้าวเขาเครื่องทงเครื่องเทศเขาก็ถึงนะครับ มันแล้วอีกอย่างราคามัน ยี่สิบ บาท ซึ่งข้าวหมกไก่แถวนี้ก็ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทหมดอะครับ มันคุ้มค่ากับการมาครับ
ถ้าผ่านมาย่านดอนเมืองจะต้องแวะมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าอ่าอย่างอาหารเขาเนี่ยหลากหลายมากเลย มีให้เลือกแล้วก็ไม่แพงถูกกว่าทุกๆที่เลย หากินไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่นี่ แล้วอาหารเขาก็รสชาติโอเคอร่อยค่ะ ติดใจ
โดยเจ้าของร้านรายนี้ได้คงราคาอาหารที่ ยี่สิบ บาท ตั้งแต่เมื่อเปิดร้านเมื่อ หก ปีก่อน โดยยังไม่มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นราคา แม้ต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ ได้ปรับสูงขึ้นมาตลอด แต่ทางร้านได้หาทางลดต้นทุน เช่นการใช้ถ่านไม้ในการประกอบอาหาร แทนการใช้ก๊าซหุงต้มเพื่อประหยัดต้นทุนค่าพลังงาน พร้อมยังภูมิใจเมื่อเห็นรอยยิ้มลูกค้าที่มีความสุขจากอาหารที่กินในราคาที่สมเหตุสมผล
เรื่องของสามร้อยหกสิบแล้วก็พี่ก็เลยเห็นมันแพงพี่ทำค่าบางอย่างบางตัวในครัวเนี่ยพี่ซื้อถ่าน ใช้ถ่านเยอะลงทีห้าสิบหกสิบถุงพี่ก็ใช้คือคือการทำอะไรถ้าเราเป็นแม่ครัวเป็นแม่ค้าจริงๆมันต้องฉลาดข้อที่หนึ่งเราจะใช้ใช้ถ่านหนึ่งถุงเนี่ยกับข้าวทำสามอย่างสี่อย่างเราเตรียมไว้เลยนะเตรียมเตรียมพอเรากับเอาถ่านลงเตาปุ๊บลุกทำข้าวไปเลยทีเดียวก็จบ ก็ต้นเท่ากับถังเอาถ่านถ่านถุงหนึ่งสิบแปดบาทต้นทุน กับข้าวสามอย่าง
ร้านวันดีฮาลาลฟู้ดเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการหนูนิดพาชิม ที่กระทรวงพาณิชย์ได้ขอความร่วมมือร้านค้าในการจำหน่ายอาหารในราคาแนะนำเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชน พร้อมการจัดหาวัตถุดิบราคาถูกเพื่อช่วยลดต้นทุนผู้ประกอบการ ปัจจุบันมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า สองพัน แห่ง พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว เอ็น บี ที